ใครเคยเจอบ้างแบบว่าทาสีเจลไปแล้วอยู่ๆอ่ะเราเห็นฟองเล็กๆเต็มไปหมดบนหน้าเล็บสาเหตุที่ทำให้เกิดฟองอากาศอะค่ะเวลาเราทาลงไปเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุ อย่างแรกก็คือความชื้นและความมันบนหน้าเล็บนะคะ เจลมันมีความมันแล้วมันไม่ถูกกับความมันให้เราจำไว้แบบนี้เลย เวลาเราเตรียมหน้าเล็บอะค่ะแล้วเราตะไบอาจจะไม่ทั่วถึง มันก็จะมีพื้นที่ที่แห้งแล้วก็ที่มันไอตัวที่มันเนี่ยแหละค่ะเจลอะจะไม่ไปเกาะอยู่ตรงนั้น พอมันเป็นจุดเล็กๆปุ๊บอะค่ะอันนั้นนะคะมันจะเกิดฟองอากาศเล็กๆ วิธีแก้ปัญหาก็คือว่าเวลาเราตะไบด้วยบัฟอะค่ะบนหน้าเล็บอะเช็คดูว่ามันขาวไม่มีความมันเลย ถ้าไม่แน่ใจให้เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ หรือใช้ตัว dehydrate เขาเรียกว่าน้ำยาไล่ความชื้นบนหน้าเล็บสำหรับคนที่หน้าเล็บมันมากๆ อันเนี้ยช่วยได้ดีเลย ต่อไปนะคะก็คือการเขย่าแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ เจลทุกอย่างอะค่ะมันจะมีความหนืดแต่ความหนืดนั่นนะคะ เวลามันถูกกระแทกจะทำให้เกิดฟองอากาศได้ เวลาถ้าเป็นขวดสีเจลนะคะ พี่จะแนะนำว่าหลีกเลี่ยงการเขย่าแล้วก็แบบกระแทกแรงๆให้กลิ้งแบบนี้นะคะ คือเนื้อสีก็จะผสมกันแล้วค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือคุณภาพของสีเจลนั่นเอง การผลิตสีเจลเราจะมีขั้นตอนการกรองฟองอากาศค่ะ โดยเฉพาะสีเจล Pick Me Up นะคะ ทั้งหมดเราจะมีการกรองฟองอากาศก่อนที่จะถึงมือลูกค้า จะช่วยลด bubble อะค่ะที่จะเกิดขึ้นในสีเจลได้เป็นอย่างดี ต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องการอบสีเจลที่ไม่แห้งสนิทพอเวลาเราทาสีเจลลงไป เราเอาเข้าเครื่องอบเนาะมีบางมุมที่ไม่โดนหลอด UV อย่างเงี้ยค่ะทำให้ไม่แห้งสนิท แล้วก็เกิดความเงาตรงนั้นนะคะ พอเราทารอบที่ 2 รอบที่3ก็จะเกิดฟองอากาศได้ ให้เช็คหลอด UV ของเราและเครื่องอบของเรานะคะ อยู่สม่ำเสมอ ถ้าเกิดว่าไฟยังแรงอยู่วัตต์เพียงพอ ก็จะไม่เกิดปัญหาฟองอากาศขึ้นมาค่ะ สาเหตุสุดท้ายนะคะก็คือการเปิดใช้งานของสีเจลนั่นเองแล้วเราปิดไม่สนิททำให้อากาศเข้าไปในขวดได้ แล้วก็ทำให้เกิดฟองอากาศได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาใช้งานเสร็จพยายามปิดฝาให้สนิททุก ๆ ครั้งนะคะ ก็จะลดปัญหานี้ได้เลยค่ะ ใครที่ยังมีปัญหาการทาสีเจลแล้วมีฟองลองไปเช็คดู แล้วลองแก้ไขปรับวิธีการใช้กันดูค่ะ แล้วถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ